นี่เป็นภาพเก่าเมื่อ 66 ปีที่แล้วนะครับ มาดูรถเก๋งนะครับ เป็นรถที่วิ่งในกรุงเทพในสมัยก่อนนะครับ เมื่อ ประมาณปี 2500 นะครับ ดูบ้านคนนะครับ ดูถนน ที่อยู่หน้าบ้านนะครับ คล้ายๆหมู่บ้าน จัดสรรนะครับ เป็นบ้านส่วนตัวนะครับ แล้วก็มาดูถนนเส้นนี้ครับ สวยงามครับ แล้วก็รถเก๋งคันนี้แหละครับ ที่จะวิ่งเข้ามาที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันตราหอยนะครับ ปั๊ม Shell นะครับ แล้วก็ดูพนักงานเติมน้ำมันนะครับ แต่งกายเรียบร้อยครับ แล้วก็ ถังน้ำมันอยู่ด้านหลังนะครับ เติมเสร็จแล้วนะครับเอากุญแจมาคืน รับตังค์นะครับ เป็นปั๊มน้ำมันที่อยู่ในกรุงเทพเมื่อ 66 ปีที่แล้วนะครับ ดูรถบรรทุกที่วิ่งอยู่นะครับ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นถนนสายใหญ่นะครับ ถึงมีรถบรรทุก มีรถเก๋ง มีบ้านเรือนนะครับ รถก็วิ่งออกไปนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ตำรวจนะครับ กำลังจะรอจับ รถนะครับ พอรถผ่านก็ดูเลขทะเบียน ในสมุดที่ตัวเองจดไว้ โอ้ใช่เลย รถคนร้าย แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละครับ ตามรถไปนะครับ อึกกระตุกนิดหนึ่งนะครับ วิ่งเข้ายังอยู่ในกรุงเทพนะครับ สมัยก่อนนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งตาม นี่เป็นถนนในซอยนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะวิ่งออกมาที่ถนนที่เป็นถนนใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับดู เรียกว่าอะไรต้นกำปูนะครับ สวยนะครับ ไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับ เป็นภาพเมื่อ 66 ปีที่แล้วนี่เป็นรถตำรวจนะครับ สีแดงนะครับ แล้วก็วิ่งตามกันแบบนี้แหละครับ และนี่ก็คือภาพเก่าเมื่อ 66 ปีที่แล้วนะครับ จากหนังไทยนะครับ เดี๋ยววนให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ เรียกว่าดูไม่ทันนะครับ นี่ครับ รถ ถอยหลังออกมาจากบ้านนะครับ เป็นคนละฉากคนละตอนกันนะครับ ผมตัดเอาเฉพาะฉากที่ เห็นรถนะครับ เห็น สภาพถนน ดูถนนเส้นนี้นะครับ ต้นก้ามปูนี่ปลูกเรียงรายกัน ริมข้างทางนะครับ รถแท็กซี่วิ่งอยู่ข้างนอกนู้นนะครับ นี่ปั๊มน้ำมันนะครับ พนักงานเติมน้ำมัน รุ่นนี้เขาเติมน้ำมันด้านหลังหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เรื่องรถนะครับ บางคนบอกว่าทำไมเวลาลงภาพรถยนต์เก่าๆไม่บอกยี่ห้อ บอกไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ค่อยรู้จักยี่ห้อรถยนต์นะครับ ก็ ต้องให้แฟนที่เขาดูนะครับ เขาเห็นแป๊บเดียวนะครับ เขาจะรู้ว่า เป็นรถยนต์ยี่ห้ออะไรนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่รู้นะครับ วิ่งกันมา รถเก๋ง รถจี๊ปนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ต้องค่อยๆดูนะครับ อันนี้เหมือนรถโกดังนะครับ วิ่งมาอ้าวรถเก๋งนะครับ ดูผิดนะครับ เห็นไหมครับ นี่มอเตอร์ไซค์ตำรวจนะครับ ของจริงนะครับ เมื่อ 66 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ วิ่งไล่ตามกันนะครับ มีต้นตาลด้วยนะครับต้นกัมปู นี่เป็นกรุงเทพนะครับเมื่อ 66 ปีที่แล้วนะครับ ถนนเงียบนะครับจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นเพราะการถ่ายหนังด้วยก็ได้นะครับกันคนออกไปก็เลยเงียบนะครับ ก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับ